ทุกคนหลังจากที่อังป้ายยาลิปติกเพื่อนไปเยอะมากใช่ไหมวันเนี้ยอังก็โดนป้ายยาเองจากพี่สาวอังค่ะนางบอกว่าลิปเนี้ยสีคือใช่มากแล้วก็เนื้อสัมผัสดีมาก เดี๋ยวอังจะมาลองดูนะว่าเป็นยังไง วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะคะ ก็เลยจะรวมญาติเยอะหน่อยมาลองกันเทียบกับสีเดิมนะ Dior สี 200 ที่อังใช้อยู่ประจำซึ่งเป็นเนื้อ matte นะคะ แล้วก็ไม่เลอะด้วย อันนี้เจ้บอกว่าก็เป็นเนื้อ matte เหมือนกัน แล้วก็ไม่เลอะเหมือนกันไหนมาลองกัน หัวจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ หัวของ TomFord อันเนี้ยจะเล็กกว่า Dior ที่อังใช้อยู่ประจำนะ สีอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่าอังไม่ได้ลบสีเดิมเนาะก็คือทาทับไปเลย แต่feeling ตอนทารู้สึกเลยว่าเนื้อมันค่อนข้างเบาแล้วก็สบายปากมากๆ เนื้อจะแตกต่างจากอันเดิมที่อังใช้อยู่นะ สีเนี่ยคล้ายๆกัน สี TomFord ออกจะเข้มกว่านิดนึง สีของ Dior ที่อังใช้ประจำเนี่ย สีเขาจะค่อนข้างสดกว่า แต่ว่านิดนึงแบบน้อยมากๆเนี่ย ถ้าดูสีที่แท่งเลยเนี่ย ก็จะเห็นว่าสีต่างกันแบบนิดเดียวน้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวอังจะแปะรูปให้ดูอีกทีนึงนะว่าอันนี้เป็นรุ่นไหนเผื่อใครไปตามตามค่ะ